ไปดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็เจ้ามาแลนอยู่ถนนสุขุมวิทกับชีวิตถนนสุขุมวิทแล้วคลิปที่สามแล้วนี่เกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงคลิปละสิบห้านาทีเนาะกลายครึ่งชั่วโมงแล้วนี่เนาะคลิปที่สามแล้วนี่สิจะมุ่งหน้าไปพุ่นละแถวราชประสงค์ละแต่ว่าเนาะก็นั่งนะค่อยว่า รถติดตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ยังรถติดอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกฝนตกแด่หั่นนะท่านผู้ชมนะเรื่องเราตกได้เด้อท่านผู้ชมเด้อจำเป็นแล้วมาฮอดดีแล้วมันจุดศูนย์ศูนย์สั่งรวมใหญ่เด้
เจ้าซูซีคันเราปล่อยช่องว่างอะนะ เข้าไปทางหน้าเขาก็ซูซีอีก
เออกับพวกซ้ายอีกเด้บัดนี้พวกซ้ายเขาก็เพิ่นต้องไปเบื้องขวาอ่าเรื่องมันเงินบ่ทันแหละเอาปล่อยปล่อยเอานโยบายนโยบายนโยบายทำสมรถมอเตอร์ไซค์หลายสมต้องมีน้ำใจน้ำกันปล่อยให้เขาเจ้าไปฉันก็เจ้าสิมาขูดรถเอา
อืม อืมเรื่องเพิ่นย้านตกไว้เขาเฮ็ดวางไว้เบิ่งอีเฮงมา
ไปเบิ่งไปให้มันสูงต้องใจฮ้อนใจฮ้อนพิซซ่าร้อยเก้าเก้าสิบสองนิ้วนะมุ่งหน้าไปทางราชประสงค์พุ่นแล้วชื่อง่ายเขาว่าราชประสงค์ <laughs> แต่ว่าสิบ่ไปฮอดพู้นข้าพเจ้านะแต่เส้นทางมุ่งหน้าไปราชประสงค์สุขุมวิทสี
ชิดข่วาเพื่อวิ่งต่อบนถนนสุขุมวิท
สุขุมวิทสามเห็นว่าใกล้สิเบิดละถนนสุขุมวิทนี่ต่อมาก็ไปเจอกับถนนเพลินจิตนะสี่แยก
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ตัดสากกับถนนวิทยุนะมานี่นะแม่นอันน่ะรถอันนั้นน่ะรถอันน่ะรถไฟก่อนรางรถไฟก่อนนี่นะต้องได้เหยียบรางรถไฟไปก่อนถ้ารถไฟมาก็เอาอีกแล้วจะจอดไฟแดงอีกแล้วท่านผู้ชมทางเทิงนั่นละแม่นทางด่วนศรีรัตน์บ่นี่แหละเด้อเอาว่าเจ้าว่าผิดก็ขอโทษขออภัยทางด่วนเคยมาเคยกายไปกายมาเรื่อยๆอยู่ดอกทางด่วนนี่นะขาประจำอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่ขึ้นทางด่วนมาทางธรรมดาเนาะบ่ด่วนปานใดเนาะ
เลี้ยวขวา มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนสุขุมวิทถนนหมายเลขสาม
อืม
เข้าสู่ถนนดวงพิทักษ์
อ๋อนี่แหละนะวิทย์
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
รางรถไฟแล้วก็สบายไปเลย ไปไปทางสูงนี่แหละ รถรางไฟฟ้าเพลินจิตอยู่ก็กับมีห้านอาหารเพิ่นขายรถคอกรถเข็นตลาดนัดตลาดเนิร์ดบ่อึดบ่อยากซ้ายขวาพร้อมมีจุดสุ่มทางขึ้นทางด่วนดิ ทางสุ่มเนาะ ซ้ายมือในโรงแรมโนวาเทลทางสุ่ม ไปเบิ่งไป แบบนี้นะ ต้องใจฮ้อนใจหนแบบนี้นะ นี่เขาเจ้าเคยไปกันนี้เพราะว่ารถมันบ่ติดถนนวิทยุ บ่ติดหลายปานใด แยกไปถนนวิทยุ แยกซ้ายคันไปซื้อหั่นโอ้รถติด ราชประสงค์นะ อืมถนนวิทยุธนาคารกรุงศรีอยู่แนวนี้ ซ้ายมือแม่นโรงแรมของญี่ปุ่น โรงแรมมาหยัง The Okura Bridge ของชื่อญี่ปุ่นเด้ก็ว่าของญี่ปุ่นเบิดแหละ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนวิทยุ อีก ห้าร้อย เมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ
อ๋อแถวนี้มันแถวสถานทูตบ่ล่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อถนนวิทยุนี่นะ อยู่คนรักษาต้นไม้ต้นตออนุรักษ์ ไว้เมื่อ ธรรมชาติ มีแต่ทูตกับทูตอันนี้นะ ซ้ายขวานี่แม่นเบิดแล้วนี่นะ นี่นะ นี่ ทางหน้านี่สถานทูต แอฟริกาใต้เห็นบ่สถานทูตนิวซีแลนด์สถานทูตยูเครนนี่บ่ซ้ายมือเบิด แต่อยู่ตึกนี่นะเพิ่นเช่าตึกเด้ ขวามือสถานทูตไอไอไอแลนด์ไอแลนด์เด้อบ่ไอซ์แลนด์ อะไรของเทื่อเขาเพิ่นกับ แม่นดินเพิ่นเอง ซ้ายมือสถานทูตอิตาลี เห็นบ่ท่านผู้ชมอยู่อยู่ตึกอันออนซีซั่นนี่แหละออนซีซั่นเพลสนี่แม่น แม่นอันบ่อนสถานทูตแหละนี่เช่า ออนซีซั่นนี่แหละอยู่นี่นะ โอ้ยนี่แหละอ๋อ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ
เอาไป ที่ไปนะ อืม มีซ้ายมืออีกสถานทูตคาซัคสถานนี่นะ ขวามือในสถานทูตอเมริกาซ้ายมือนี่มันเบิดสถานทูตอเมริกาเหมาเบิดละแถวนี้นะ
อีกสี่ร้อยเมตรใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนวิทยุ
ซ้ายขวานี่นะ ขวานี่ก็สถานทูตอเมริกา นี่นะ แล้วก็อยู่ซ้ายมืออีกก็แม่นอีก เพิ่นเหมาไปเบิดเด้อ่าถือว่าบ่อนใหญ่นะเอกอัครราชทูตใหญ่นี่นี่ ขวามือเป็นบ่อนพักเนาะ ซ้ายมือนี่บ่อนห้องการนี่นะนี่แหละ กำลังปลุก อ่าสิปลุกใหญ่สมควรนั่นแหละท่านผู้ชมกำลังสร้าง
อีก สองร้อย เมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนวิทยุ
สุม ไปเบิ่งไปซั่นแหละท่านผู้ชม
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนวิทยุ
ขวามือนี่มันสวนสาธารณะลุมพินีเด้อแล้วก็มีเนาะแล้วก็มีทาง สกายวอล์กให้
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ
คนย่างเนาะ ย่างข้ามไปพูดละไปหา อันสวนอันเบญจกิติเนาะอันนะเบญจกิติเพราะมัน
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ
อยู่ห่างกันระหว่างหนึ่งกิโลนี่แหละ เพื่อให้หยังเพื่อให้ได้คนหันได้ย่างหรือว่า อันน่ะอันน่ะจักรยานหันได้ที่ไป หาก ไปพูดละต่างออกกำลังกายว่าซั่นออกไปหั่นน่ะ ก็แบบนั้นแหละ เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนวิทยุ อีก สองร้อย เมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่
อ่าบัดนี้จำเป็นได้มาหาพระรามที่สี่แล้วติดบ่ติดก็ได้อดเอาหั่นล่ะท่านผู้ชมเด้อบัดนี้นะ
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่
อดทนเอา จำเป็นแหละท่านผู้ชม อันนี้สี่แยกสิไป สาทรเนาะถนนสาทรถ้าเราไปซื้อไปถนนสาทร เนาะคันเราไปใต้ คันเราไปเลี้ยวขวาจึงค่อยสิไป พระรามที่สี่ไปสามย่านไปหัวลำโพงไปหัวลำโพงแล้วก็ไป อันนั้นพูดแหละไปอันนั้นเยาวราชเนาะ ถ้าว่าฝนตกแห้งก็สิได้ แวะกินข้าวเยาวราชหั่นนะแล้วก็เมื่อเท่านั้นแหละบ่ฮอดอีกแล้ววัดนะ มันไปใส่ตัวนี้ แน่นอน
โอ้โหมันมีป้าย
อ๋อมีสองทางเท่านี้ให้แล่นนะเลี้ยวขวานะ เหลือนั่นไปซื้อหมดเลย นี่ละถือว่าเป็นทิวทัศน์ เนาะตัดสากกันระหว่าง ถนนวิทยุหากับพระรามที่สี่ถือว่าแยกวิทยุก็ว่าแม่น คันเราไปซื้อจะเป็น เนาะสาทรเนาะท่านผู้ชม จะเป็นสาทร สาทร เนาะ คันเราเลี้ยวขวาจะเลี้ยวขวาไปตามถนน พระรามที่สี่แล้วก็ล้อไปหาสีลม เนี่ย จวบกับแยกสีลมจวบแยกสีลมแล้วก็ไปจวบกับ สามย่านบ่ จวบกับสามย่านแล้วก็ไปฮอดหัวลำโพงเก่า หัวลำโพงหมายถึงว่าสถานีรถไฟเก่าเด้อเพิ่นย้ายไปอยู่ บางซื่อแล้วสถานีรถไฟน่ะเอิ้นว่าสถานีรถไฟเก่า เนาะหัวลำโพงเก่าไปแล้วก็ซื้อไปอีกก็ไป เยาวราชพุ่นละบาด อันนี้เล่าให้ท่านผู้ชมไปฟังเพราะว่า คือกับไปนำกันนั่นแหละเฮาฮู้อันใดเฮาก็เล่าให้ฟังเท่าที่เฮาเล่าได้ เนาะท่านผู้ชมผู้ใดที่ว่าฮู้ท่านผู้ฮู้ที่ว่าฮู้หลายก็ช่วยชี้แนะบอกแด่ เนาะ อันน่ะเรื่องราวมันเป็นจั่งใด ผู้ชมอู้ พระรามที่สี่
อีกสามร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เบิ่งไปเบิ่งไปผู้ชมนี่แหละ ถนนพระรามที่สี่ถนนที่มีรถติดหลายที่สุด
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาและอยู่บนถนนพระรามที่สี่ ขับต่อไปบนถนนพระรามที่สี่อีก แปดร้อย เมตร
อ่าดีแต่มีสะพานยกระดับ บ่ได้จอดไฟแดง นี่แหละ
อีกห้าร้อย เมตร ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่สี่
นี่แหละสามย่านสามยืดก็ชื่อนี่บ่ ชื่อบ่ได้ละครับเจ้าก็ได้เจ้าก็เว้ามั่วไป เออข้างหน้ามันสามย่านเพราะว่ามันมีรถราง รถไฟฟ้าใต้ดินหั่นนะ มีอุโมงค์บักงามๆ
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่สี่ ขับต่อไปบนถนนพระรามที่สี่อีก สอง กิโลเมตร
ไปเบิ่งปอนสูง ตึกสูงๆงามๆละแม่นเบิ่ละแถว สามย่านเด้ข้างหน้าเด้สามย่าน มิตรทาวน์นี่แหละมีรถ รถไฟใต้ดินอยู่ลุ่มหั่นนะ ข้าเจ้าก็บ่เคยไปดอกเห็นใน YouTube ก็เลยเว้าให้ฟัง มันมี อุโมงค์หั่นน่ะงามเขาเจ้า เฮ็ดไฟแสงสีคนข้ามอุโมงค์ข้ามลอดเด้ลอดทางเด้ อุโมงค์ข้ามแบบนั้นนะสูง เบิ่งไปเบิ่งไปสูง เนี่ย สามย่านสามย่านหัวลำโพงแล้วบัดนี้นะ ไปเบิ่งไปนี่ไปซื้อหัวลำโพง ไปขวาแล้วมันเจริญผลไปซ้ายทางด่วนพิเศษบ่ไปทางด่วนพิเศษ เสียเงินก็ นะ ไประยะลง เพราะมันมาฮอดกลางทางแล้ว ทางด่วนพิเศษมันต้องไปข้ามฟากไป แม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นน่ะไป ถนนบรรทัดทองสี่แยกบรรทัดทองเลยนี่นะ หรือว่าพระรามที่สี่ตัดซากกับ ถนนบรรทัดทอง เบิ่งไปเบิ่งไป ให้มันซุ่ม แล่นอยู่บนถนน ตอนนี้เวลา เนาะ เกือบที่เที่ยงแล้วนี่สิบสองโมงยังสามนาที กำลังหิวข้าว นะท่านผู้ชมเอ้ย ขี่รถนี่ขับรถที่ต้องเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงถึงฮอดจุดหมายที่เราต้องการที่ที่ใกล้ๆ ความไกลกันนะสิบกิโล เนาะสิบกิโลแต่ใช้เวลาสองชั่วโมง ชั่วโมงปลายสองชั่วโมง ออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงดิ เดี๋ยวนี้สิบเดี๋ยวนี้สิบสองโมงยังสิบห้าละสาวละสิบห้าละ ชั่วโมงปลายแล้วเกือบสิสองชั่วโมงแล้ว เลี้ยวซ้ายไปบางนาดาวคะนอง ไปบางนาก็ได้ไปดาวคะนองก็ได้ดาวคะนองเราไป ทะเลภาคใต้หันไปบางนาก็ไปทั้ง พุ่นแหละบางนาแล้วก็ชลบุรีพุ่นกันทะเลภาคตะวันออกคือไปได้หมดทุกๆทะเล เนาะคันไป เส้นทางด่วนตนซ้ายมือนี่นะ นี่ พุ่นเพิ่นฮ้องหาเพิ่นเข้าไปแล้วนะ ออกบ่ได้ เขาเจ้าก็เอาอยู่เลยได้เสียเงินให้เพิ่นห้าสิบบาทออกมาใหม่ บ้านนอกเข้ากรุงเพิ่นว่า นี่เบิ่งไปเบิ่งไป นี่น่ะเห็นไกลๆเพิ่นอันตึกสูงๆขาวๆฮู้แล้วล่ะแม่นโรงแรมแครน ไชน่าแครนหั่นน่ะ อย่างละ เยาวราชล่ะอยู่หั่นน่ะ อันนี้สี่แยกตัดกันระหว่างอัน มหานครบ่อย่างนี้แหละทั้งเทิงแม่น กระทางด่วนที่เว้าหั่นเมื่อกี้หั่นแหละ สี่แยกมหานคร ไปเบิ่งไป ยาวไปยาวไป สมเนาะ บ่ให้ฟ้าวบ่ให้ฟังใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่